บุหรี่ไฟฟ้านั้นนาบุหรี่ไฟฟ้านั้นนาเชิญชวนเรามาศึกษาร่วมกัน พวกเราต้องรู้เท่าทัน พวกเราต้องรู้เท่าทัน ศึกษารู้ทันถึงอันตราย อันตราย หลายด้านข้าเจ้าสิลองให้คิดฮอดพ่อแม่ ส่วนร่างกายสุขภาพกะแย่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 
ที่พวกหนูทำนะคะก็คือมีเป็นคลิปสั้นที่ออกมาแล้วนะคะ แล้วก็จะเป็นเพลงที่แตงโมกำลังทำนะคะ ก็คือแบบเปิดตามสายไม่ว่าในโรงเรียนในหมู่บ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ประเด็นไหนที่รู้สึกว่ามันเยอะที่สุดในพื้นที่ของพวกหนูอย่างนี้นะคะ พวกหนูก็เลยคิดว่าบุหรี่ไฟฟ้าอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าเราช่วยให้เขาเลิกไม่ได้จริงๆ อย่างน้อยเราก็ช่วยรณรงค์ให้เขาแบบคิดว่าโอ้ยมันมีโทษแบบนี้นะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อันตรายหลายด้านข้าเจ้าสิลองให้คิดฮอดพ่อแม่ส่วนร่างกาย
ชื่อนางแก้วใจบุตรวังค่ะ ตำแหน่งผู้ช่วยนักสันทนาการ กองการศึกษาเทศบาลตำบลคำม่วง นวัตกรรมสุขภาวะเด็กและเยาวชน ซึ่งเราจะทำเกี่ยวกับเรื่องบุหรี่ไฟฟ้า เราก็คุยกับน้องๆว่าเราจะทำยังไงดี
ตอนที่ว่านวัตกรรมของป้าอ้อมจะพาไปเสนอโครงการอยู่ ที่กรุงเทพใช่ไหมคะก็คิดกันอยู่ค่ะว่าจะเอาอะไรก็เลยเป็นบุหรี่ไฟฟ้าค่ะ เห็นว่าแบบว่ามันมีเยอะในโรงเรียนเยอะประมาณนี้ค่ะ ก็เลยเอาอันนี้มาใส่
เขากลุ่มเด็กเขาก็จะคุยกันว่าแล้วเราจะสร้างชื่อสร้างธีมว่ายังไง เขาก็เลยว่าเขาจะเอาชื่อที่ว่าตุ้มโฮม ตุ้มโฮมในภาษาของภาคอีสานก็คือเป็นการรวมตัวเป็นการตุ้มการโฮมกัน เพื่อที่จะทำกิจกรรมไอ้เด็กบ้านเราอ่ะมันเห็นกรุงเทพอ่ะเขามีงานดนตรีในสวน เอ้าป้าเขายังทำได้ทำไมบ้านเราจะทำไม่ได้ ก็เลยว่าจะทำจริงป่ะถ้าทำจริงเดี๋ยวจะพาไปคุยกับ เจ้านาย คุยกับผู้ใหญ่ใจดี ทุกพื้นที่คือพื้นที่สร้างสรรค์สำหรับเด็ก ไปเจอกันที่ตลาด ยืนคุยกัน ป้าว่าไงได้ไหม ยิ่งร้านหมูกระทะเป็นที่ที่ได้แชร์ประสบการณ์กันมาก เพราะมันมีเวลาเนาะเราก็จะนั่งคุยกันกินไปคุยกันไป ตรงนั้นอะพื้นที่สร้างสรรค์ ทุกพื้นที่สำหรับพี่
เราเจอเพื่อนใช่ไหมคะแบบว่าเราก็จะแบบว่าพูดกันว่าเฮาสิไปเฮ็ดงานบ่เฮ็ดงานอันนี้ตรงนี้ที่ไหนประมาณนี้ค่ะใช่อย่างเช่นเราไปเจอหนูไปเจอป้าอ้อมที่ตลาดใช่ไหมคะป้าอ้อมบอกว่าวันพรุ่งนี้จะมีงานใช่ไหมคะว่าคีมมื้ออื่นมาเด้อมาซอยกันประมาณนี้ค่ะใช่อันนี้ก็พื้นที่สร้างสรรค์นะคะหนูคิดว่า
SIY เข้าไปทำอะไรกับคำม่วงนะเข้าไปทำ3อย่างครับผ่านระบบ6+1เนาะอันแรกเนี่ยเราเรียกว่าการรับฟังเสียงครับ SIY เข้าไปรับฟังเสียงเด็กเยาวชนเนาะเสร็จแล้วเราก็มาสร้างสภาพแวดล้อมที่มันเอื้อต่อการเติบโตของเด็กเนาะ ไม่ว่าจะเป็นกลไกที่มีชื่อว่าผู้ใหญ่ใจดีในตำบลไม่ว่าจะเป็นพื้นที่สร้างสรรค์ของเด็กเยาวชนหลังจากนั้น SIY ก็ไปชวนเทศบาลตำบลคำม่วงและพี่อ้อมและน้องๆสภาเด็ก ตำบลคำม่วงเนี่ย ทำสิ่งที่เรียกว่า กองทุนคนรุ่นใหม่แล้วก็นวัตกรรมทางสังคมคราวนี้ก็ถึงคิวน้องๆที่เขาจะต้องไปลงมือทำเนาะว่าสิ่งที่เขา มีข้อมูลต้นทุนต่างๆในตำบลของเขาเนี่ยเขาจะไปลงมือทำอะไรบางอย่างเพื่อเป็นงานสร้างสรรค์ก็ได้เป็นงานสร้างการเปลี่ยนแปลงเป็นงานแก้ปัญหาเราก็แค่ concept ให้น้องๆหน่อยว่าถ้าสมมุติจะทำงานประมาณเนี้ยเราควรที่จะมาเริ่มต้นกันยังไงเราควรที่จะเห็นปลายทางร่วมกันแบบไหน
พี่หวังที่อยากจะให้ลูกหลานคนคำม่วง มีพื้นที่ที่ได้แสดงออกอย่างสร้างสรรค์ เพราะมันมีทั้งปัญหาที่ไม่ดี ที่เด็กค้นพบเองว่ามันคือปัญหาแล้วเขาก็หาวิธีที่จะมากำจัดปัญหาหรือว่าช่วยแบ่งเบา ภาระปัญหานั้นให้มันลดลง
ครั้งแรกเห็นพวกน้องๆ เขามาหารวมตัวมาแต่งเพลง ได้ยินว่า เดี๋ยวนี้บุหรี่ไฟฟ้า มันกำลังกระจาย
เราเห็นแบบตามแบบท้องถนนคือสูบกันแบบ หน้าตาเฉยเลยค่ะบางคนเขาก็อาจจะไม่รู้ว่ามันผิดกฎหมาย แต่ว่าบางคนเขารู้แล้วแต่ว่าเขาก็ยังทำอยู่คือเราก็อยากให้แบบ มันไม่มีในตำบลอำเภออย่างนี้ค่ะ
ในยะหนึ่งของการที่ พี่เลี้ยงอย่างพี่อ้อมเป็นตัวกลางในการแมทชิ่งผู้ใหญ่กับเด็กเยาวชนเนี่ยก็คือการลดช่องว่างระหว่างวัยลด generation gap ในชุมชนของเขาเองเนาะเพราะฉะนั้นทำยังไงให้อย่างน้อยที่สุดเนี่ยมีตัวแทนที่เป็นผู้ใหญ่อย่างตาโลดเจอกับตัวแทนที่เป็น ตัวแทนของเด็กเยาวชนอย่างสภาเด็กมาเจอกันเพื่อให้คนสองกลุ่มนี้ได้ไปเล่าต่อเนาะว่าทำงานกับเยาวชนเป็นยังไงทำงานกับปราชญ์ชาวบ้านผู้ใหญ่ในบ้านเราเป็นยังไง พอท้ายที่สุดแล้วมันคือบ้านของพวกเขาอะฮะ ท้องถิ่นก็คือบ้านของทุกคนที่อยู่ในวิดีโอนี้เนาะ
มีเพื่อนเพื่อนที่แบบชอบฟังหมอลำอยู่แล้วอะไรค่ะก็คือเปิดในห้องแล้วก็ฟังฟังฟังมาบ้างแล้วเราก็แบบ โอเคงั้นลองร้องดูแล้วก็มาประจวบเหมาะกับที่ มีตัวนี้ของป้าอ้อมมาค่ะ
โอ้ยภูมิใจมากเลยครับภูมิใจมากเลยนะครับตั้งแต่ผมเกิดมา50 กว่าปีผมยังไม่มีใครคนไหน ที่จะมาออกแบบอย่างนี้เลยครับผมก็เลยว่าถ้าจะมาทำอย่างนี้ผมว่ามันดีที่สุดแล้ว
สวัสดี
ก็ตุ้มโฮมก็ให้ประสบการณ์กับแพตตี้หลาย ๆ อย่างมาก ๆ แล้วก็ทำให้หนูโตมากขึ้น มีความคิดในทางบวกมากขึ้น กล้าที่จะแสดงออกค่ะ
ก็พอได้เข้ามาร่วมกับสภาเด็กแล้วก็คือมันทำให้เรา มีมุมมองใหม่ๆมากขึ้นมี mindset ปรับ mindset ใหม่ๆมากขึ้นได้ออกความคิดเห็นแล้วก็มีความกล้าแสดงออกมากขึ้นใช่ค่ะ
เข้าแล้วจ้า
ทำไมต้องเป็นท้องถิ่นใช่ไหมครับเพราะว่า ท้องถิ่นมาจากการเลือกตั้งของประชาชนครับท้องถิ่นคือหน่วยงานที่ติดกับประชาชนมากที่สุดแหละถ้าถามว่าใครควรลด barrier หรือว่าลดกำแพงลงก่อนกันในมุมผมตอบว่าควรเป็นท้องถิ่นนะเพราะว่าเราไม่รู้เลยว่าเด็กเยาวชนเขามีความต้องการอะไรบ้างท้องถิ่นรู้ตัวเองอยู่แล้วว่าในขอบเขตอำนาจของเราเนี่ยเราทำอะไรได้บ้างเนาะเพราะฉะนั้นการที่เราลงไปหาเด็กเยาวชนเนี่ยมันง่ายกว่าการที่เด็กเยาวชนเรียกร้องแล้วขึ้นมาคุยกับเรา
อยากจะชวนเพื่อนๆที่ทำงานด้านพัฒนาเด็กและเยาวชนนะคะอย่าคิดว่ามันเป็นงานที่แบบ ไม่รู้ว่าทำทำไมพี่ทำแล้วคุ้มที่จะสร้างคนคนหนึ่งให้เป็นเด็กดีที่จะร่วมทำให้ชุมชนเราอะน่าอยู่เพิ่มขึ้นซึ่งเมื่อก่อนเราคิดว่าเด็กคืออนาคตแต่ตอนนี้พี่คิดว่า Future is now คือกำลังที่จะเดินพัฒนาชุมชนเราไปด้วยกัน เด็กในชุมชนเราจะมีเป็นร้อยเป็นพันก็ช่าง แต่มีกลุ่มเดียวที่มาทำกับเราอ่ะ มันก็คุ้มกับที่เราจะเหนื่อยแล้วเราจะเห็นความเติบโตของเขาคือตรงนี้คือทำให้เป็นรางวัลสำหรับพี่อ่ะ
เวลาเรา พูดถึง เด็กเยาวชนเนาะเราจะมองเห็นแค่ว่า เด็กเยาวชนคืออนาคตของชาติแต่ทีนี้มันก็เลยเกิดคำนี้ขึ้นมาว่า future is now เนี่ยมันไม่ใช่แค่ว่าเด็กเยาวชนคืออนาคตของชาติวิธีการมองแบบนั้นเนี่ยมันเหมือนกับว่าเราโยนความคาดหวังที่อยากจะเห็นท้องถิ่นของเราดีขึ้นอยากเห็นสังคมดีขึ้นโยนไปให้เด็กแบกรับภาระนั้นไว้ ท้องถิ่นทุกที่ถึงเวลาแล้วครับที่เราจะมาทำพื้นที่สร้างสรรค์เพื่อเป็นพื้นที่แห่งการรับฟังเสียงเด็กและเปิดโอกาสให้พลังของคนรุ่นใหม่เนี่ยได้ลงมือสร้างสรรค์แล้วก็สร้างการเปลี่ยนแปลงในท้องถิ่นของเราเพราะฉะนั้นถึงเวลาแล้วครับที่คนรุ่นใหญ่และคนรุ่นใหม่จะนำร่วมกัน